สวัสดีค่ะพบกับช่องนาดนะคะ ก็ได้นำความรู้และสาระดีๆมาฝากทุกคนเหมือนเช่นเคยเลยนะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอเสนอในเรื่องพวงชมพูกินได้หรือ เมื่อได้รู้สรรพคุณของพวงชมพูที่มีมากกว่าความสวยถึงกับอึ้ง ข้อมูลจากมูลนิธิหมอชาวบ้าน และสำนักงานหอพันไม้ สำนักวิจัยการอนุรักษ์ป่าไม้และพันธุ์พืช กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช พวงชมพูนะคะ ดอกไม้ธรรมดาสีแสนหวานละมุน สีชมพูหวานแหววรูปหัวใจ ที่ใครหลายคนก็คงจะคุ้นตา หากเราลองจับใบและดอกมาดูก็จะมองเห็นกลีบรูปหัวใจ ที่มีสีชมพูอ่อน เป็นพวงห้อยระยะนั่นก็คือพวงชมพูนะคะ นอกจากจะสวยอยู่บนต้นแล้ว ก็ยังสามารถนำมาปักแจกันไว้ในบ้าน ให้ความรู้สึกสดชื่น และสร้างบรรยากาศอ่อนโยนอีกด้วยนะคะ สมุนไพรพวงชมพู มีชื่อท้องถิ่นอื่นว่า ชมพูพวง งอนนาค พวงนาค เป็นต้นนะคะ ต้นพวงชมพูก็มีถิ่นกำเนิดในแถบอเมริกากลาง พบมากในประเทศเม็กซิโกนะคะ จัดเป็นไม้เถาเลื้อยที่มีเถาเนื้ออ่อนขนาดเล็ก แต่ตรงส่วนโคนจะแข็งแรงมากเลยนะคะ ลำเถาก็จะเป็นสีเขียวอ่อน มีมือสำหรับยึดเกาะพันต้นไม้นะคะ หรือสิ่งอื่นเพื่อการทรงตัว และสามารถเลื้อยพันสิ่งต่างๆไปได้ไกลประมาณ 40 ฟุตเลยนะคะ ขยายพันธุ์ด้วยวิธีการเพาะเมล็ด การตอนและการปักชำกิ่งนะคะ พวงชมพูก็เป็นไม้กลางแจ้งที่ต้องการแสงแดดมาก ต้องการน้ำปานกลางนะคะเจริญเติบโตได้ดีในดินแทบทุกชนิดที่มีความชื้นพอสมควร นิยมนำมาปลูกเป็นไม้ประดับทั่วไปในเขตร้อนนะคะ แต่ในบางประเทศพบขึ้นเป็นวัชพืช ใบพวงชมพูก็จะเป็นใบเดี่ยวนะคะ ออกเรียงสลับกันไปตามข้อต้น ใบช่วงโคนมักมีขนาดใหญ่กว่าใบช่วงปลายกิ่งนะคะ ลักษณะของใบก็จะเป็นใบโพหรือเป็นรูปหัวใจนะคะ ส่วนขอบใบจักมนไม่แหลมหรือเรียบ ใบมีขนาดประมาณ 3-4 เซนติเมตร และยาวประมาณ 6-8 เซนติเมตรนะคะ แผ่นใบก็จะเกลี้ยง เส้นแขนงใบและเส้นแขนงย่อยชัดเจนมากเลยนะคะ ก้านใบยาวประมาณ 0.5 ถึง 1.5 เซนติเมตร ดอกพวงชมพูก็จะออกดอกเป็นช่อ ช่อดอกเป็นแบบช่อกระจะแยกแขนงนะคะ ออกตามซอกใบ ซอกกิ่ง และที่ปลายยอดนะคะ ช่อแขนงยาวประมาณ 1-5 เซนติเมตร ส่วนปลายช่อสุดก็จะมีมือสำหรับเกาะเกี่ยวสิ่งอื่นๆ เพื่อเป็นการพยุงตัวนะคะ ดอกออกเป็นกระจุกตามแขนงช่อดอก บางทีก็มีสีขาว บางทีก็มีสีชมพูแก่บ้าง อ่อนบ้าง แต่ส่วนใหญ่ดอกจะเป็นสีชมพูนะคะ ก้านดอกยาวประมาณ 1 เซนติเมตร กลีบรวมมี 5 กลีบนะคะ ยาวประมาณ 1.2 เซนติเมตร กลีบนอกมี 2-3 กลีบ ลักษณะก็จะเป็นรูปไข่ ส่วนกลีบในเป็นรูปขอบขนานนะคะ ลักษณะของดอกก็จะเป็นรูปคล้ายหัวใจเล็กๆ ดอกมีขนาดเล็กประมาณ 1 เซนติเมตรกว่าๆนะคะ ดอกกลุ่มหนึ่งๆของต้นพวงชมพู อาจจะออกเป็นช่อตั้งหรือห้อยเป็นพวงระยะก็ได้นะคะ ผลของพวงชมพูก็จะเป็นผลแห้งเมล็ดร่อน ลักษณะของผลจะเป็นรูปสามเหลี่ยมยาวประมาณ 0.6 ถึง 1 เซนติเมตรนะคะ พวงชมพูกินก็ได้เหรอ เมื่อได้รู้สรรพคุณของพวงชมพูที่มีมากกว่าความสวยก็ถึงกับอึ้ง พวงชมพูกินได้นะคะ ก็โดยการนำยอดอ่อนและช่อดอกที่ยังไม่บานเต็มที่ ก็ให้นำมาลวกให้สุกนะคะ เพื่อใช้รับประทานเป็นผักจิ้ม หรือชุบแป้งทอดรับประทานก็ได้ด้วยนะคะ พวงชมพูใช้ปลูกเป็นไม้ประดับทั่วไป ดอกมีความสวยงาม สีเย็นตาไม่ฉูดฉาดเกินไปนะคะ พวงชมพูเป็นไม้ปลูกง่าย และสามารถออกดอกได้ตลอดปี ไม่มีโรคและแมลงมารบกวนจนถึงขั้นเสียหายเลยนะคะ เหมาะแก่การนำมาปลูกลงในกระถางตั้งที่มีหลักสำหรับเกาะยึดเลื้อยขึ้นไปนะคะปลูกประดับตามริมขอบหน้าต่างและระเบียง หรือใช้ปลูกคลุมซุ้มที่นั่งเพื่อให้ร่มเงานะคะ ปลูกขึ้นคลุมต้นไม้ก็ดูสวยงามไม่น้อยเลยนะคะ ออกดอกดกมากในช่วงฤดูแล้ง ก็คือในช่วงประมาณเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายน แต่ควรนำมาปลูกในบริเวณที่มีแสงแดดส่องถึงนะคะ เพราะพันไม้ชนิดนี้ต้องการแสงมาก สรรพคุณของพวงชมพูก็คือรากและเถาใช้เป็นยากล่อมประสาทนะคะ ช่วยทำให้นอนหลับด้วยการใช้เถาประมาณ 1 กำมือ หรือใช้รากประมาณครึ่งกำมือนะคะ แล้วก็นำมาต้มกับน้ำ4ถ้วยแก้ว แล้วต้มให้เหลือประมาณ 2 ถ้วยแก้วนะคะ ใช้รับประทานก่อนนอนครั้งละ 3 ช้อนแกง ใช้รากหรือเถานะคะ ก่อนการใช้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางด้านสมุนไพรหรือแพทย์เพื่อข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก่อนจากกันวันนี้บอกกันหน่อยนะคะว่าท่านเคยรับประทานพวงชมพูบ้างหรือเปล่าคะ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อยากชมคลิปใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ